อย่าปล่อยให้เซล์เสื่อมจนแก่เพราะไม่รู้เรื่องนี้คุณจะไม่มีทางป่วยได้เลยนะถ้าเซล์ของคุณแข็งแรงแต่คุณจะป่วยอย่างแน่นอนถ้าคุณไม่ได้ให้ในสิ่งที่เซล์ของคุณต้องการลองคิดตามหมอ,อเฟิร์นดูแบบนี้นะหน่วยที่เล็กที่สุดของร่างกายของเราคืออะไรคือเซล์นั่นเองแล้วถ้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยๆก็คืออวัยวะรวมๆกันแล้วเนี่ยเราถึงเรียกว่าร่างกายดังนั้นวิธีการดูแลตัวเองที่ดีที่สุดก็คือการใส่ใจและดูแลเซลล์ของคุณนั่นเองเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึก ว่าเริ่มแก่ขึ้นเอะอะก็ป่วยบ่อยนั่นแสดงว่าร่างกายของคุณกําลังส่งสัญญาณบางอย่างมาให้คุณแล้วนะซึ่งแน่นอนสาเหตุหลักๆมีแค่2ปัจจัยคือไม่ขาดก็เกินเช่นร่างกายคุณขาดสารอาหารที่จําเป็นหรือได้รับสารพิษที่ร่างกายคุณไม่ต้องการเยอะจนเกินไปดังนั้นให้คุณลองกลับไปสํารวจตัวเองดูนะว่าใช่หรือไม่ที่แต่ละวันเนี่ยคุณทานผักผลไม้ทานปโปรตีนน้อยเกินไปร่วมกับการทานน้าตาลน้นําหวานข้าวแป้งเยอะจนเกินจําเป็นหรือไม่ หรือทานอาหารฟาสต์ฟู้ดอาหารแปลนรูปสุบุลีดื่มแอลกอฮอล์สูตร PM 2.5เยอะเกินไปหรือเปล่าลองไปสังเกตด,ดูส่วนใครก็ตามที่ชอบความรู้แบบนี้อยากเรียนแบบเจาะลึกสามารถฟังได้จากหนังสือเสียงวิชามันหน้าเด็กเป็น17เเคล็ดลับชะลอวัยระดับเซลล์คุณไม่จาเป็นต้องป่วยและคุณไม่จําเป็นต้องแก่ให้พิมพ์คำว่าหน้าเด็กแล้วไปขอราคาพิเศษที่ทีทมงานได้เลยขออวยพรให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นและหน้าเด็กลงรักทุกคนคะ่ะ